วันนี้เราอยู่กับ Toyota นะครับ Majesty เราอยู่กันที่ เสนานิคมนะครับ วังหินเสนา คันนี้เป็นรถเฮียต่อนะครับ สายแคมป์รุ่นใหญ่นะครับ ก็ สายแคมป์น่าจะรู้จักกันดีนะครับกับเฮียต่อ เพราะว่า เอ่อแกก็ทำรถแคมป์แต่ก่อนแกใช้แอร์บ้านนะครับ ก็ตอนหลังก็ลองมาใช้ ดี ซี ดูนะครับ เราก็มา support แกเรื่องการติดตั้งแอร์อย่างเดียวนะครับ ส่วนเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยเขามีอยู่แล้วนะครับ เขาก็สายแคมป์โดยตรง นะครับ ก็มีแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์ สองร้อยสี่สิบ แอมป์นะครับ มีระบบชาร์จมีอะไรเสร็จเรียบร้อยเลย เรามาเดินทำเรื่องแค่แบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ เออเราเรามาทำแค่ เรื่องแอร์อย่างเดียวให้ รถคันนี้นะครับ ก็ออกแบบ เป็นอย่างนี้ เจ้าของรถชอบแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ ก็ทำให้ตาม ความพึงพอใจของลูกค้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Toyota majesty เอ่อ ถ้า ลูกค้า ที่มีรถ Toyota majesty นะครับ ชอบและสนใจก็แอร์ตัวนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็สมหวังเย็นสั่งได้ งานก็จะประมาณนี้ ครับ งานก็จะประมาณนี้ แต่แบตเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นของทางพี่ต่อเขานะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ ระบบความเย็นระบบอะไรก็โอเค เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ ไม่มีอะไร ก็เดี๋ยวเราให้ ท่านใดที่สนใจครับ ติดต่อเข้ามาทาง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า แปด สอง หก นะครับ เดี๋ยวขึ้น ให้นะครับ ก็จะประมาณนี้ เอออย่าเอาแหละ